เครื่องมันเปียกเนาะ
เครื่องตัดหญ้ากับเครื่องตัด
ตัดหญ้ามาตัดไอ้ทุเรียนทุเรียนมันเปียกหนา
แต่ทุเรียน
หนาแล้วมันแข็งเลยนะถ้ามัน
นะฮะ
ถ้ามันแห้งมันก็แข็งมันจะเปลืองหน่อย แต่ว่า
ตรงใบคมๆครึ่งดี
อืม วัวมันก็กินดีนะ ก็เป็นอีกอาหารทางเลือกใหม่ของ ช่วงที่เกษตรกร ราคาวัวก็ถูกนะครับ
แยกทิชชู่ออก
ช่วงนี้ อืม เราต้องมาแยกทีหนึ่งเพราะว่าร้านค้าเขาไม่ได้ทิ้งแยกให้เราเนาะทิ้งลงไข่ลงถังลงถังลง ลงถุงไปเลย เรามาแยกอีกทีหนึ่ง
มังคุด
มังคุดไม่กินนะมังคุดกินไหมไม่กินนะ
ถ้าลงเครื่องก็ละเอียด
ละเอียดแล้วก็กินนะ
นี่แหละมังคุดในตัวดีเลยพี่
ตัวนี้คือ
มันทำให้ใบมันพังไว้
ใบมันพังเร็ว
มันแข็งครับบางทีเปลือกมันแข็งครับ
เปลือกมันแข็ง แต่ถ้ามันติดเนื้อมาก็จะหอมวัวก็จะกินดีนะ
แต่วัวกินอยู่ใช่ไหม
<laughs> กิน
เนี่ยสละเงี้ย
โอเคไปเข้าไปตรง
แต่บางร้านมันจะไม่เยอะขนาดนี้นะไอ้ขยะ
นี่ครับกินเปลือกทุเรียนเป็นอาหาร
ที่เราก็บอกเขาเอา สามหกก็เอาแค่เสาร์อาทิตย์ อีกก็วิ่งมาเพียงพรอย่างเดียว
อืม ร้าน
ที่นู่นกองนู้นก็ของมาเพียงพร จะเยอะอยู่ ร้านเดียวสองร้าน
วัวก็กินดีนะครับสำหรับ
มังคุดมันก็กินเหรอคะ
เปลือกทุเรียนนะครับ ประหยัดต้นทุนเลยนะครับ
ส่วนใหญ่ที่ไปถ่าย ดูวัวนั่นแหละ
นี่ครับก็กินดีครับ ก็กินผสมกับหญ้านะครับก็สามารถประหยัดต้นทุนลดการ ตัดหญ้าลงนะครับ ช่วงนี้หญ้าก็ ฝนไม่ค่อยตกก็จะหายากหน่อยครับ จากธรรมชาตินะครับ
เปลือกกล้วยมันน่าจะกินอยู่นะเปลือกกล้วย
หญ้าที่ปลูกก็ โตไม่ทันนะครับก็ต้องใช้แบบนี้ครับ
พี่ใช่ไหมว่า
แล้วก็ลดต้นทุน
ใช้เลยนะ
หืม
ใช้ที่เขา เอาจริง นะห้องน้ำเหรอครับ
ชุดนี้ก็ชุดขุนอีก คอกหนึ่งนะครับชุดนี้ อยู่หกตัว
เอาสายมันหลุดอ๋อ
ต่อครับ ไปพอได้
อาหารหลักตอนนี้ก็จะเป็นเปียกเปลือกทุเรียนนะครับ เป็นอาหารหลักไปก่อนนะครับ ก็ สลับตามฤดูกาลนะครับ ฤดูกาลนี้ก็จะกินทุเรียนนะครับนี่ครับ อาหารคือเปียกทุเรียนผสมกับหญ้านะครับ ก็ประหยัดลดต้นทุนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อาหารราคาแพงนะก็
มันเป็นของไงไม่มีนะ ตะกแตน
เอาเศษเปลือกทุเรียนจากร้าน ค้าที่ขายทุเรียนนะครับ เราก็ไปเก็บมา ก็สามารถมาให้วัวกินได้ครับ แต่ อันนี้ก็จะอยู่แต่ภาคตะวันออกนะครับแถวระยองจันทบุรีนะแถวนี้นะครับ อาหารพวกนี้ให้สามารถให้วัวกินได้นะครับ